วันนี้เราหอมาถึงจังหวัดนครปฐมค่ะและแน่นอนว่าเรามาจังหวัดนครปฐมเนี่ยเราจะต้องมาที่นี่นะคะนั่นก็คือพระปฐมเจดีย์นั่นเองค่ะพ่อ
ครับ ครับ เรื่องราวความเป็นมาขององค์พระปฐมนี่มีเยอะมากลูกเอ้ย
ค่ะ
มาถ้าเล่ากันไม่วันนี้ไม่จบหรอกมาเสียงนะอาจารย์เสียงคล้องดังขึ้นมาเลย
อืม ค่ะ
งั้นเราจะพาไปนมัสการไหว้องค์พระก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรอร่อยเหาะกันทานกันครับ
ค่ะ อิ่มบุญกันก่อนเลยไปกันค่ะ
ครับผม
จังหวัดนครปฐมแต่เดิมนั้นตั้งอยู่ริมทะเลมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยสุวรรณภูมิ ต่อมาได้เกิดความแห้งแล้งขึ้นเพราะกระแสน้ำเปลี่ยนเส้นทางประชาชนจึงอพยพไปตั้งหลักแหล่งอยู่ริมน้ำและสร้างเมืองใหม่ขึ้นชื่อนครชัยศรีหรือศรีวิชัยนครปฐมจึงกลายเป็นเมืองร้างเป็นเวลาหลายร้อยปีจนกระทั่งรัชกาลที่สี่ขณะที่ยังทรงผนวดได้ธุดงค์ไปพบพระประถมเจดีย์เมื่อได้ขึ้นครองราชย์จึงโปรดเกล้าให้ก่อเจดีย์แบบลังกาครอบเจดีย์เดิมไว้และทรงปฏิสังขรณ์บริเวณรอบองค์พระให้มีสภาพดีขึ้น ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้าให้ย้ายเมืองจากนครชัยศรีมาตั้งที่บริเวณพระปฐมเจดีย์เหมือนสมัยโบราณและในสมัยรัชกาลที่หกก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อเมืองจากนครชัยศรีเป็นนครปฐมค่ะ ส่วนย่านการค้าของจังหวัดนครปฐมที่คึกคักที่สุดก็คือตลาดสองแห่งที่อยู่บริเวณหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะสร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่และที่มาของชื่อตลาดแต่เดิมนั้นนะคะเป็นชื่อเดียวกันคือตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โดยสร้างไล่เรียกันเพื่อให้ผู้มาซื้อของจำได้นะคะจึงเรียกเป็นชื่อตลาดล่างและก็ตลาดบนค่ะ
Good Tips พระปฐมเจดีย์โบราณสถานเก่าแก่คู่จังหวัดนครปฐมเป็นพระมหาเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องของความใหญ่และความเก่าแก่เท่านั้น แต่ยังมีตำนานความเชื่อในทางศาสนาพุทธอีกด้วยว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เดินทางมายังที่แห่งนี้เพื่อโปรดเหล่าสรรพสัตว์และในคืนนั้นเองก็ได้บรรทมอยู่ที่นี่ จึงเป็นที่มาของอีกชื่อหนึ่งของพระปฐมเจดีย์ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระประถมหรือพระปฐมเจดีย์
เอาละลูก
ค่ะ
เรามาถึงตลาดที่ ลูกควรจะได้รู้ นี่คือตลาดที่พ่อบอกว่าในจังหวัดนครปฐมมีตลาดสองตลาดติดกัน
อันนี้ อ่ะ
ตลาดบนอยู่ซ้าย
ซ้ายมือ
ตลาดล่างอยู่ขวา
ขวามือเลือกสักทาง
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ตลาดสมัยโบราณเนี่ยนี่ของทรัพย์สินนะ
อ่าฮะ
อายุนับร้อยปี
ค่ะ
ตอนนี้เขาพัฒนาใหม่ตลาดบน
อ๋
สวยหมดเราไปดูตลาดล่างที่ยังคงสภาพ
อ อืม
เก่าๆอยู่ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าบนกับล่างมันแตกต่างกันยังไงเอ้าเราไปดูกันไปล่างก่อน
อ๋อ อ่ะเราไปล่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นบน
บนไม่ได้ก็ปิดประตูไม่ให้เข้า <laughs>
อ้าวเหรอคะ โอ้โห
มานี่นี่นี่
ตลาดใหญ่จังเลย
นี่คงจะเก่าเก่านะลูกนะ
ของเก่า
เออดูหน้าก็รู้สนิมขึ้นแล้ว
ดูจากหมวกสิคะ
เออหมวกก็หมวกก็
ดูหมวกซะก่อน
ปลูกเลยขายมากี่ปีแล้ว
สนใจเอาไปห้อยไหมคะ
หลายสิบปีขายของดองอย่างเดียว
หลายสิบปีแล้ว
จังหวัดนครปฐมเป็นแหล่งขายส่งเนื้อหมูที่มีชื่อเสียงครับพ่อค้าแม่ค้าจึงมักมารับเนื้อหมูสดๆจากที่นี่ไปขายกัน วันนี้จึงมีเคล็ดลับในการเลือกเนื้อหมูให้เหมาะสมกับการปรุงอาหารมาฝากกันครับ หมูสามชั้นเหมาะกับการนำไปทำแกงจืด เพราะเมื่อนำไปทำหมูสับจะมีความนุ่ม รสชาติดี หรือนำไปทอดทั้งชิ้นเป็นหมูกรอบก็ได้ครับ หมูสันในเหมาะกับการนำไปทำหมูแดงครับ เพราะจะมีความนุ่มมากกว่าใช้เนื้อส่วนอื่นๆ หมูสันนอกมีความนุ่มปานกลางครับ เหมาะสำหรับเมนูที่ต้องหั่นหมูเป็นชิ้นใหญ่ๆ หมูเนื้อสะโพกเหมาะสำหรับนำไปผัดหรือทอด เพราะมีความนุ่มปานกลาง
โอ้โห
นี่
ร้านนี้แน่ๆ
ใช่ใช่คือถ้ามานครปฐมมาต้องกินข้าวหมูหมูแดง
ค่ะ
แบบนครปฐมสูตรเก่าแก่ร้านเนี่ยซินท่าเสงเนี่ยเขาเก่าแก่ เอาสวัสดีเจ๊
สวัสดีค่ะ
แล้ว เฮียอ้วนล่ะ
โอ้โห
เฮียอ้วนเสียไปแล้วค่ะ
เหรอโอ้
ว้
เสียตั้งหลาย
โหเก่าแก่
า
ปีแล้วค่ะ
เลยแล้วตอนนี้เจ๊หนู
อื ม
เจ๊หนูมาดูแลแทน
ใช่ค่ะ
แล้วรสชาติเหมือนเดิมป่ะ
ค่ะเหมือนเดิมค่ะ
เอาละอยากจะแนะนำให้ลูกนะคือการกินข้าวหมูแดงเนี่ยลูกไปต่างจังหวัดเห็นบางร้านเขียนนครปฐมนครปฐม
อ๋อ ค่ะ ใช่ข้าวหมูแดงนครปฐม
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้คนเก่าแก่เลยค่ะ
คนเก่าแก่คิดเองแต่สัญลักษณ์ของ ข้าวหมูแดงนครปฐมซินฮะเสงเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
เขาจะต้องนี่ ใส่ดิเอ้ขวด
ใส่ซอส
อะไรคะ ใส่นี้เลยเหรอคะ
เอ้ยซอสราด
ใส่น้ำในขวด
ใช่เขาไม่ตักราดนะเอามาดูกันนะว่ากินไงเอามาหนึ่งจานอร่อยมากมีอะไรมากมีหมูแดงหมูกรอบ
ซอส
หน้าเป็ด
แล้วก็กุนเชียง
ค่ะ
กุนเชียง
แล้วข้าวเอ้ยไก่ไก่
ข้าวมันไก่
ไก่อบ
ไก่อบก็มีค่ะมันไก่ไก่ต้มก็มี
นี่ไง นี่ไงลูกดูไก่อบนะ
อืม
หมูย่างหมูแดงหมูกรอบกุนเชียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วไข่ไม่มีเหรอ
ไข่ไม่มีค่ะ
ไม่เคยมีไข่เลยเหรอ
อ๋อ
มีตอนนี้มันแบบว่า ข้าวของมันแพงก็เลยลดไข่แต่เราไม่ได้ขึ้นราคา
อ๋อ เพื่อจะไม่ขึ้นราคา
ค่ะ
อ๋อไม่ให้ไข่
ต่อจานนะคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วนี่จานเท่าไหร่
อ๋อ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาท
โอ้โห
นี่จะกินให้อร่อยจากแบบคนนครปฐมข้าวหมูแดงปฐมนี่ต้นหอมต้องมี
อืม ค่ะ อืม
ซีอิ๊วหวานต้องใส่อ่า
ปึ๊บปั๊บ
อ่าเปรี้ยวมาใส่ไป
อืม
แต่น้ำปลาไม่ต้องพอดีแล้วอืมนี่นะ
ค่ะ
อืมแหมพอดีเลยที่นี่นอกจากข้าวหมูแดงขึ้นชื่อ
ค่ะ
เขายังมีไอ้เป็ดตุ๋น เป็ดตุ๋นแบบสูตรคนนครปฐมเนี่ย
อ๋อนี่ไง
ติดเป็ดตุ๋นน้ำใส
ค่ะ
นะแล้วก็ไอ้เป็ดเจ้า นครปฐมเนี่ยหมูก็ขึ้นชื่อที่นี่เขาทำลูกชิ้นหมูเอง
อืม อืม
ก็ หาง่ายซินห้าเสงอร่อยมากนี่กิน
อยู่ตรงไหนคะพ่อริมคลองเจดีย์บูชา
ริมพอคลองเจดีย์บูชาเนี่ยเข้ามาเลยต้องดูนะซินฮะเสง
ค่ะ ซินนะเสงนะคะถ้าแวะมาเนี่ยแวะมาได้เลย
เออซินต้องมีซินฮะเสงนะ อืม
นี่ก็ข้าวหมูแดงแล้วยังมีอีกหนึ่งนัดที่พ่อนัดแพงไว้
อืม
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมู
แบบคนนครปฐม
ใช่ขายก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหมคะ
นี่ล่ะถึงบอกสุดยอดของนครปฐมอยู่นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นตาเปิบเลยอ้าวเนี่ยป้าหนอป้า
โอ้มีเปิบด้วย
ฉลอม
ป้าฉลอม
เออ
ทีเดียว
มีสูตรก๋วยเตี๋ยวหมูที่รับรองว่าทั่วนครปฐมไม่เหมือน
ยังไงคะพ่อ
เป็น ความลับเฉพาะไม่บอกใคร ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
แบบนครปฐม โดยฝีมือคนนครปฐม
อืม
จ้ะ
จ้าเลยเขาต้องเรียกนครปฐมไม่เรียกนครปฐมแม่ค้าขายมานานแล้วมาอยู่ในในเขาเรียกในเลี้ยวในรูในรั้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ไหนกระทง
มันมันเป็นไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยเธอกินไปก่อน
ชิมหน่อยดีกว่า ชิมเลยนะ
เนี่ยเล่าสิแม่
ก็ขายมานานเหมือนกันเลยค่ะ
นานกี่ปีแล้วจ๊ะ
สามสี่ปีแล้วค่ะ
โอ้ถูกไอ้สูตรเสิร์ชที่ทำเนี่ยเป็นสูตรของเราเองเลย
อ๋อ
คิดกันเอาเองค่ะ
คิดเองเลยนะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยต้มยำน้ำน้ำนี่บอกบอกท่านผู้ชมไม่ต้องปรุง
อร่อยค่ะ
อืม
รสดีรสอร่อย
นี่มีหมูหมูเด้ง
จ้ะ
อืม
นะ
จ้ะ
ลูกชิ้นเด้ง
จ้ะ
เด้งด้วยเหรอ
<laughs>
ลูกชิ้นปลา
<laughs> จะดีเหรอ
ลูกชิ้นปลา
แหม จ้า
<laughs>
กุ้งปลา
จ้ะ
อืม
กุ้งเฉยๆไม่มีปลามาปลาหลองอะ แล้วก็ปลาหมึก
เขินอะ
จ้ะ
นะ แล้ว
หลอมเขิน
งานกินเนี่ย น้ำชื่นใจ
น้ำอร่อย
อืม
พอดีไม่ต้องปรุงนะคะ
ถั่วเขานี่นะ คั่วใหม่สดๆทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พริกป่นก็ทำเองเลย
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างทำเอง
จ้ะ
อืมอร่อยมาก ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือแม่จอยอร่อยเหาะครับ
เหาะค่ะ
แต่มาร้านนี้เหาะมาก็ไม่เจอนะครับจะต้อง
ต้องเหาะดีๆนะแล้วบินได้ด้วย <laughs> ถึงจะไปถูกนะคะขอบคุณคุณป้ามากนะคะวันนี้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณป้าครับครับ
การไปชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ๊เปลว จากกรุงเทพให้ใช้เส้นทางสายเก่าถนนเพชรเกษม ทางหลวงหมายเลขสี่ มุ่งตรงไปขึ้นสะพานเพื่อเข้าตัวเมืองนครปฐมครับ จากนั้นวิ่งตรงไป เจอสามแยกให้เลี้ยวขวา เข้าถนนหน้าองค์พระปฐมเจดีย์วิ่งตรงไปผ่านองค์พระและตลาดล่างตลาดบนแล้ว ให้เลี้ยวขวาข้ามสะพานเกวียนไป จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายหน้าวัดพระงามครับ แล้ววิ่งตรงข้ามทางรถไฟไป จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาอีกครั้ง เพื่อเข้าซอยนาสร้าง วิ่งตรงไปจนถึงซอยนาสร้าง ห้า หมู่หนึ่ง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ๊เปลวก็จะอยู่ทางขวามือ